ตำรวจบอกมาเลยก็ได้ไปนะ
ดูว่าเวลาป่านนี้คนเขาไปทำงานคนก็ไปตัดยางเพ
ไม่ก็
ตัวเองมาจากไหนไม่รู้เราไม่สนใจเลยแต่คือเราประสบอุบัติเหตุจริงๆรถมันยางรั่วจริงๆแล้วทำไมต้องพูดทำไมไม่พูดดีๆทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องถามว่ามึงมานั่งทำเหี้ยอะไรตรงนี้
ทำไมก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เจ๊ไปก็ได้ ก็อย่างรู้ก็ไม่ว่า แต่เราพร้อมจะช่วยเหลืออยู่แล้ว ไม่ได้ไปเจ๊ไป
ประโยคนี้เลยคำแรก
ไม่ได้ไม่รู้อะ เราไม่เกี่ยว
แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วย
ทำร้ายตรงไหนวะ
ตบนี่ไงดูสภาพสิ
มึงว่ากูมาเหี้ยกูอะไรยังไงไปนะ ถ้าจะว่านั้นก็แล้วแต่ไปแจ้งความมันนะ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
หนูอะมาจากบ้านใช่ไหมบ้านอยู่ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
หนูบ้านอยู่ตรงนี้นะคะพี่เคยเห็นหน้าหนูใช่ไหมคะแล้วก็หนูจะไปตัดยางจะไปที่บ้านสวนจะไปบ้านป้าก็คือปกติจะไปอย่างเงี้ยทุกวัน เนาะแล้วก็แฟนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งแล้วทีเนี้ยยางมันรั่วค่ะยางมันรั่ว เลยไปตรงนี้นิดนึงแฟนก็บอกว่าเดี๋ยวแกขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านสวนบอกป้าให้ป้ามารับ แล้วก็ให้นั่งรอตรงนี้เพราะว่ามันบดไปสองคนไม่ได้ หนูก็เห็นตรงนี้มันสว่างหนูก็มานั่งตรงนี้นั่งเล่นโทรศัพท์เมื่อกี้หมามันก็เห่าน้องเขาก็เดินออกมาแล้วสองคนแต่ไม่เห็นหน้าน้องเพราะว่าน้องก็ส่องไฟมา หนูก็บอกว่าเนี่ยมานั่งรอพ่อตรงนี้เพราะว่ารถยางรั่ว แล้วเขาก็จำได้อ๋อครับครับจำพี่ได้ไหมบอกจำได้เขาก็เดินกลับไปหนูก็ไม่เห็นหรอกว่าใครเดินมาแต่จำได้ว่าเดินมาสองคน สักพักหนึ่งคนเนี้ยเขาขับรถมาแล้วก็เลี้ยวหัวรถเข้ามาแล้วไฟแยงหน้าแล้วเขาก็ถามว่ามึงมานั่งทำเหี้ยอะไรตรงนี้ พออธิบายเขาดีๆเขาก็ พออธิบายเขาดีๆ
น้อง
เขาก็ลงไม้ลงมือค่ะ เขาก็ลงมาจากรถนะคะ
มาแรงเหี้ยเหี้ยอะไรปะเนี่ยผมว่าทำมันหนังกำลังนี้
พี่ ข้าวของหนูกระจัดกระจายอยู่นั่นน่ะ
แล้วผมอยู่ในนี้
ครับผม
ถ้าผมเล่นมากันหนังนี้ไม่ได้กระจายจากนั้นนู่น
เข้าใจผมรู้จักผมรู้จัก
แล้วผมอยู่ในนี้ผม
ดื่มแอลกอฮอล์ไหม
ศึกษาอยู่
พวกเขาถามเหมือนคนเมาสภาพเขาเหมือนคนเมาตอนที่เขามา สภาพตอนที่เขานั่งอยู่ในรถอ่ะมึงมานั่งทำเหี้ยอะไรตรงนี้
ไม่มาเล่นอะไรผมดีตัวเดินมาตามใช่ไหม แต่ทุก แต่ว่ามานั่งตรงนี้เราเรียนมาตกใจไหมถึงมานั่งทำอะไรตรงนี้แต่ก็เล่นมาเนี่ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
แล้วคุณเป็นทหารคุณเป็นทหารเนี่ยหน่วยทหารเนี่ย
ถึงมาเล่นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ต้องดูแลประชาชนไหมอะคะ
ผมมาอยู่นี่ตัวอยู่นี่ผมคนสะเดากันผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใครอยู่นี่หรือไม่อยู่นี่จะเป็นคนที่อื่นที่คนที่อื่นมาอยู่ที่นี่เขายังดีกว่าคนอยู่ที่นี่เลย
ไม่เรื่องเป๊ะๆผมตอบไปเลยก็ไม่เกี่ยวว่าใครใช่ไหม
ใจเย็นน้องใจเย็น
ไม่เรื่องเหี้ยเลยจะแม่เลยนี่ผมไม่เกี่ยวผมคนที่นี่ผมคนสะเดา กับใจตัวเล่นตัวเล่นไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว อย่ามาว่าเกี่ยวแต่นั้นไม่เกี่ยวแต่ว่าเอามานั่งทำอะไรไม่เกี่ยวเล่นเล่นล่ะท่วงไหม
เขาพูดกับหนูหยาบก่อนนะทำไมต้องขึ้นมึงขึ้นกูด้วยอ่ะหนูถามแบบนี้นะ
แล้วขึ้นตั้งแต่ มาขึ้นนั่งเล่นเหี้ยเล่นอะไรแบบนี้
ยังไงคะ
แต่ว่ามันจะทำไรแต่ว่าเล้งไม่โปรมันไม่ใช่เนี่ย
ครับเดี๋ยว ครับผมก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ไปแจ้งความนะไปแจ้งความเอาไปนะ เสียเบียร์อะไรหรือไปฟ้องยันทางก็ได้
ไม่ต้องการเงินขนาดนั้นหรอก
แล้วแต่ ตัวฟังไหมตัวไปตามรถตัวเป็นปอตัวฟังไหม
แต่คือทำร้ายร่างกาย ทำร้ายร่างกาย
ผมเป็นคนที่นี่ผมคนปวดเตียวครับบ้านผมอยู่ปวดเตียว
ไม่ต้องมาบอกว่าคนที่นี่หรือคนไม่คนที่นี่
ใจเย็น
ไม่ใช่คนที่นี่เขาก็ดีกับทุกคน เขาก็ช่วยเหลือกันน่าจะถามมากกว่ามานั่งอยู่ตรงนี้มีปัญหาอะไรไหมครับให้ผมช่วยเหลืออะไรไหม
ก็เลยแต่ถ้าเล้งไม่โปรครับ
ตีหนึ่งตีสอง
ก็ต้องมาตกตบไม้บางทีแต่ว่านี่เป็นผู้หญิงแต่ว่าเล้งเฮียเดี๋ยวตัวฟังผมแล้วครับมา
แล้วตบผู้หญิง
ตัวไปตามรถตัวไปไหนเดี๋ยว
ดูสภาพว่าถูกตบนี้
ไหนตรงไหนมีหลักฐานไหนตบ
แล้วล้มด้วยไปดูแต่ข้าวของกระจัดกระจายไปดูแต่ข้าวของกระจัดกระจาย
เอาน้องงั้นน้องเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะถ้าคือว่าน้องจะเอาเรื่องน้องก็ไปแจ้งความดีกว่า
ไปแจ้งความมาแล้ว
คือว่ามัน
ไปได้ไปแจ้งความแล้วนั่นก็ดีผมบอกขึ้นช้า
คือตรงนี้มันไม่จบใช่ไหมครับคือ
ไปแจ้งความมาแล้ว
นี่ก็นี่เจ้าหน้าที่ทั้งนั้นคือผมก็
ก็ใช่พี่แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทำไมไม่ดูแลประชาชนล่ะทำไมถึงทำร้ายประชาชนล่ะ
เราเลยนะผมแล้วไม่ในบ้านเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมไปนั่งวันนี้ผมตกใจกันนะอย่างเรื่องดำเลย
เอ้ยกูเคยเห็นแต่ในทีวีเคยเห็นแต่ในทีวีเจ้าหน้าที่ทำร้ายประชาชน นอกเครื่องแบบด้วย
นั่งเดิน ซึ่งถ้าอยากมีปัญหาไปแจ้งความไปแจ้งเลยไปนะไม่บือ
ไม่ได้อยากมีปัญหาก็ไม่ได้อยากมีปัญหาแต่แรกแต่ใครเป็นคนสร้างปัญหา
แล้วบอกพระแรงรู้ร่นไปเก็บของไม้ไป ผมเรียกรถตรงนี้หรอกผมไม่ได้ไปถึงนู้นเดียว
ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไงผมมึงลงมาจากรถกูไม่วิ่งกูก็โง่แหละ
เล้ง เล้งนะ
ไม่วิ่งก็โง่เลยถูกไหมอ่ะ
ครับใจเย็นครับนะ
ผมบ้านคนนี่ผมไม่ยอม
ไม่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวผมอยากให้
ไม่เกี่ยวกับ